พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่หนักกว่าภูผา แม่นสิเอาหินมาชั่งซาบ่มีวันสิเทียมเท่า คุณลาวยำข้าวหมก คุณลาวจกข้าวป้อนแต่ลูกอ่อนเยาว์วัย คุณลาวไกวเปกล่อมนอนแต่คืนจนแจ้ง ลูกบ่หลับแม่ช่างสิหลับตาลงได้ ลูกไห้แม่ต้องตื่น อันนี้ล่ะคุณพ่อแม่เจ้าเฮานั้นอย่าได้ลืม ยามเมื่อลูกเจ็บป่วยไข้แม่ก็นั่งอดหลับติ บ่เป็นอันกินนอนย้อนว่าห่วงบุตรตาน้อย แม้นอาหารหย่ำคำคาในปาก หากว่าลูกอยากได้กะคายให้บ่ขีน ตอนพ่อแม่บ่ทันสิ้นให้ตั้งต่อกระทำดี ให้เจ้ามีมานะตอบแทนพระคุณท่าน บาดแม่เพิ่นเบิดบุญได้แล้ว แม้นสิโฮเฮไห้เฮไปกะได้เป่า แม้นสิเอาหน่วยแก้วมาหลอกกะบ่คืน พากันมืนตาขึ้นมัวเมาอย่าประมาท กราบแทบพระบาทบิดามารดาเจ้าแทนคุณผู้เฒ่าเฮานั้นจั่งสิเอิ้นว่าลูกคุณ ลูกพ่อแม่เอ๋ย
สาธุการกราบก้มเทิงเกศเหนือเศียร บนบาทาแม่ผู้เพียรถนอมเลี้ยง คุณโนเจ้าอันใดเด้น้อสิเปรียบลื่น แม่นสิปิ้นพื้นฟ้ามหาสมุทรกว้างบ่มีใดสิทัดเทียม สาธุเด้อ บุญอันใดเคยสร้าง ผลาอันใดเคยยูส่ง ขอให้องค์แม่เจ้ามารดาผู้ข้าอยู่สบาย คันแม่เจ็บลูกอยากเจ็บแทนเจ้า คันแม่เศร้าลูกอยากเศร้าแทนเอาเหลือนี้ จากใจจริงลูกผู้นี้ ขอให้มารดาเจ้าอยู่สบายแม่เอ๋ย
ลูกพ่อเอ๋ย เพิ่นว่าเป็นลูกเต้าให้เว้าง่ายฟังความ อย่าได้มีคำเถียงกล่าวจาแข็งต้าน อย่าเป็นลูกค้านลูกมึนลูกหยาบ ลูกบาปลูกทรพีตีฆ่าบิดามารดาเจ้าบ่แม่นแนว ตายไปแล้วสิตกหม้อนรกอเวจี มีแต่ไฟลามสุมลุกลามยามฮ้อน ย้อนว่าเจ้าเป็นลูกเต้าลื่นความเด้อลูกพ่อเอ๋ย ลูกพ่อเอ๋ย คันบ่ออกจากบ้าน สังสิเห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปฮ่ำเฮียน สังสิมีความฮู้ เพิ่นว่าคันเที่ยวทางบ่สุดเส้น อย่าถอยหลังให้คนย่ำ ตายให้ไปตายหน้าพุ้น คนจั่งสิย้องว่าหาญ คันเจ้าเที่ยวทางกว้างให้หาฮ่มบังหัวเด้อ คันเจ้าไปทางไกลไถ่ถงให้เตรียมพร้อม คันเจ้าเที่ยวทางเวิ้งให้หาทิ้งบั้งใหญ่ๆ ไกลปานใดก็บ่ย้าน คันทิ้งบั้งนั้นตื่มเต็ม คันน้ำในทิ้งมีแล้วไปฮอดฮ่มบกก็ยังสิได้ส่วยหลัง ฮอดฮ่มฮังยังสิได้ส่วยหน้า ฮอดฮ่มหว้ายังสิได้ส่วยคิง ลูกพ่อเอ๋ย